เห็นเราก็จะบอกว่าฉันเห็นเธอเห็นไหมเธอได้ยินไหมนะเธอได้กลิ่นไหมเวลาสุขทุกข์ก็มีฉันสุขเธอทุกข์เหรอนะไปแก้ทุกข์กันไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มันมีเรามีเขาอยู่ตลอดเวลาเลย ดังนั้นจึงมีคนไปถามผู้เจ้าว่าผัสสะเป็นของใคร นะ ความอยากเป็นของใคร ความยึดเป็นของใคร เวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เป็นของใครผู้เจ้าปฏิเสธหมดบอกไม่มี นะคำถามนี้ผิดมาตั้งแต่คำถาม คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่านะ ความอยากเกิดจากอะไร นะ และถ้าคำตอบที่ถูกต้องก็คือเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหานะนี่คือคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคำถามที่ถูกต้อง นะดังนั้นถ้าถามผิดมาตั้งแต่แรกมันจะหาคำตอบไม่ได้ นะ เขาก็ถามอีกนะแล้วเวทนาเป็นของใครผู้เจ้าก็ปฏิเสธอีกเหมือนเดิม แล้วผัสสะเป็นของใครลูกตาเนี่ยเป็นของใครหูเป็นของใครจมูกเป็นของใครผู้เจ้าปฏิเสธหมด มันเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติ ดังนั้นถ้าเราสามารถมองได้ลึกอย่างนี้ นะคนทำกรรมก็ไม่มีคนรับกรรมก็ไม่มีนะ กรรมเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย เหตุเกิดของกรรมคืออะไรผู้เจ้าบอกว่านิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ สัมผัสทางตานี่แหละเป็นเหตุเกิดของกรรม และความดับของกรรมก็มีเพราะความดับแห่งผัสสะ นะ ผัสสะเป็นแดนเกิดของกรรมและผัสสะเป็นความดับของกรรม และผัสสะเป็นของใครไม่มี เป็นธาตุตามธรรมชาติ ดังนั้นวิธีมอง ที่ถูกต้องที่สุดคือ ไม่มีใครไม่มีอะไรในโลกนี้